ฮัลโหล เอาใหม่นะคะ เอาใหม่ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ ไม่อยากคุยคนเดียว ก็จะคุย จะดึงคุณแม่เข้ามาหน่อยนะคะ ขอดึง sister เข้ามาหน่อย สวัสดีค่ะ
พี่อยู่หน้าบ้าน
ฮัลโหล
พี่หญิงมาส่งชาบู พี่สั่งชาบูนาง
โอ้ยอยากกินน่ะ
ไปส่งให้น้องด้วย
เมื่อไหร่จะได้กินน่ะ
ได้เลยจับไปให้ถึงบ้าน พี่พอดีพี่ให้ตัวอย่างกับพี่หญิงไปแล้วนะ ตัวอย่างรสชาติใหม่ให้ไปเยอะมาก ถุงหนึ่ง
เย้
ให้น้องด้วย พี่จะบอกก่อนนะพี่ให้แล้ว เดี๋ยวนางไม่ไปส่งให้น้อง เดี๋ยวให้นางส่งพร้อมกับชาบู
โอเคได้เลย พี่หญิงห้ามลืมนะ
ห้ามลืม ห้ามลืม
จะไปแล้วเหรอ
น้องทำอะไร เดี๋ยวไปข้างบ้านในบ้านก่อนสัญญาณไม่ดีของพี่ข้างนอกอ่ะ
โอเคได้เลย นี่ไม่ได้ใส่
ดูสิ
อะไรบ้างไหนขอกดฟิลเตอร์แป๊บนะคะ
ลา ลิน
ให้เล่น
แฝดเธอมาลาลินอุ้ยลาลินต้องไปมัดผมก่อน ดูหัวลูกพี่ดิ
ละลิน ละลิน
คิม น้องคิมทำไม
ลูกผม
คิมน้อย สวัสดีค่ะคิมน้อยก่อน สวัสดีค่ะคิมใหญ่นี่คิมใหญ่ เพิ่งตื่น
ลี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นใหม่ก็คือ เดี๋ยวนางจะไปทำสวยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากล้องใหม่โอเค
โอเคไปมัดผมก่อนค่ะ
ไปมัดผมก่อนค่ะ น้องรสชาติใหม่ของเราเพิ่งมาวันนี้ แล้วน้องก็คือกินเปลืองมากที่ทำหลายรอบแล้ว
รอปรับสูตร
<laughs> เราทำหลายรอบแล้วเรากินเปลืองมาก
นี่ก็กินทุกวันเลยค่ะ สลับไปสลับมา
นี่พี่ก็จะกินตอนนี้ตอนบ่าย พี่ก็กำลังจะกิน
อืม พี่เนย
เราสามารถ
เจอกันเลย
จริง work from home กันไปคิดถึงน้องจังเลย
อ๋อ ใหม่เลยนะ
มีเด็กจะคุย
ใคร
ไอ้ละลินไอ้คิมน้อยคิมน้อยของแม่
เอ้ย
มันจะคุยด้วยอ่ะนางชอบโทรศัพท์อ่ะตลก
จริงเหรอเอ็นดู
เด็กชอบโทรศัพท์พี่ชอบเอารสชาติใหม่อ่ะมาชงใส่น้ำแข็งเว้ย น้องมันดี
โอ้ยพี่หญิงจะส่งมาเมื่อไหร่เนี่ยอยากชิมละ
พี่ให้ไปแล้ววันนี้ ของเขาสั่งแล้วจากเมืองนอก คือมันรอ ingredient จากเมืองนอก ไอ้พวกตัวชาต่างๆของเมืองนอกหมดเลย
อืม อ๋อเลย
นั่นแหละ นางก็ทำได้เท่านั้นแล้วก็ ต้องรออันใหม่ที่จะออกใกล้แล้วนะจ๊ะทุกคนขอ tie-in ได้ไหม
แล้วก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะทุกคนรอก่อนนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่า ไม่ได้ปุบปับจะมาออกนะคะเราสองคนนี้กินกันแบบ มานานมากเวอร์ถึงจะทำให้ถึงจะทำขายได้
โอ้ ใช่ลองเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย
จริง
แต่ก็อร่อย แต่ว่ามัน
น้องมันชัดไหมอ่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยชัดค่ะ
เฮ้ย สัญญาณบ้านพี่
อ๋อ แล้วค่ะ
โอเค อวดก่อนนะ น้องคิมยังไม่มี เพราะว่าอันนี้เพิ่งมาใหม่อีกแล้วอีกรอบ
ยังไม่มีแต่ว่ามีกระบอกเช็คใหม่แล้ว เพิ่งได้มาพี่หญิงก็เพิ่งส่งมาให้ค่ะนี่ลูกค้าได้ก่อนเราอีกนะ
จริงเอาจริงพี่ก็เพิ่งได้พี่ใช้อันเก่ามาตั้งหลายวัน เขาเพิ่งเอามา
เนาะ
ลูกค้าได้ พี่ใช้กระบอกเก่าอยู่ ทุกคนวันนี้เรามีโปรให้ด้วยนะ น้องคิมอาจจะไม่รู้ว่าพี่เตรียมอะไรมาให้ลูกค้าเราเพราะว่ามันมีคนอะคอมเมนต์มาในไอจีของออฟฟิศอะว่าเมื่อไหร่พี่เนยกับพี่คิมจะไลฟ์กันอีกหนูอยากได้โปรโมชั่น
อ๋อแต่ปังจริงนะทุกครั้งเวลาแบบเราจัดโปรอะไรอย่างเงี้ย
พี่มีอันนี้ด้วยมีใครเขินหรือเปล่า
พี่ โอ้ยโอ้โหวันนั้นเส้นมือหงิกเลยอ่ะ
คือว่าลูกค้าของเราอยากได้รูปน้องคิมพร้อมลายเซ็น แม่ก็จัดมาให้นะคะแล้ววันนี้จะแจกทุกเซตด้วย
นี่
น้องคิมจะให้เรื่องนี้ก่อน
นี่
ตอนนี้ ไปทะเลมาปังมากจะบอกว่าปังมากเวอร์ บอกเคล็ด นี้ไม่ใช่เพราะว่าน้องคิมเพิ่งมาบ้านพี่แล้วก็บอกว่าพี่เนยเดี๋ยวหุ่นดีมากอีก14วันเราก็เห็นในไอจีอ่ะบ้าบอ วันนั้นมันไม่มีเลยอ่ะอีแบบเป็นก้อนๆตรงเนี้ย
โอ้วันนั้นดีมากเลยอ่ะ
บอกเคล็ดลับมาให้ทุกคนรู้เดี๋ยวนี้แม่จะได้ทำด้วย
เดี๋ยวนะตอนเนี้ยสัญญาณพี่เนยมีแต่คนบอกว่าสัญญาณพี่เนยไม่ค่อย work มันติดติดขัด
ลองเป็นสีฟ้ายังไม่จ่ายค่าไวไฟ
ฮัลโหล โอเคยังคะ
ดีขึ้น เปลี่ยนเป็น 4G แล้วอ่ะ เออไปให้ ดีไหมอ่ะ
ทำไงดีจ่ายค่าเน็ตด่วนจ้ะ
ป้าเน็ตไม่ดีว่ะป้า เน็ตไม่ดีอีกแล้วอ่ะเวลาไลฟ์อ่ะทุกทีเลยอ่ะ ไปเสียบปลั๊กใหม่ก่อน 4G ก่อน น้องคิม
อุ้ยรสโกโก้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ของเรามันเป็นโกโก้แบบธรรมชาตินะทุกคนมันเป็น
มาก
cacao นะคะซึ่งมันเป็นโกโก้ที่ดีกับสุขภาพซึ่งมันไม่มีขายก่อนตอนนี้
รอรอก่อน
นี่แหละที่เรา ชิมให้ดูก่อน อร่อยตอนบ่ายๆชอบมาก อร่อย
อยาก
ทุกคนเดี๋ยวจะบอกเอาน้องคิมมาแชร์เคล็ดลับก่อน14วันแห่งความ
อะไรนะ เออใช่ ก็คือ14วันของคิมก็เป็น challenge คือฉันไม่ได้ challenge กับใครหรอกแต่ว่า challenge กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็คือ เออเราไปเที่ยวทะเลอะเนาะเราก็เลยอยากจะแบบ เอาว่าหุ่นแบบว่า เท่าได้อะ14วันลอง challenge เองเล่นๆก็เลยลองดู ด้วยการ ตัดเนื้อสัตว์ ก็คือเนื้อหมูกับเนื้อวัวออกนะคะเพราะว่าจะได้ไม่รับไขมันจากสัตว์แล้วก็ตัดแป้งหลัง4 โมงเย็นทานผัก
อืม
ทานพวกแบบผักใบเขียว อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ตัดสักมื้อ
อืม
คือ กินสามเลยเต็มๆไม่ได้ตัดแล้วก็แบบ
อืม
อาหารนั้นแต่ว่ามีแค่ คาร์บที่ลดนะคะหลัง4 โมง กินเป็นตัว ก็ ภายใน4 วันน่ะเอวจากตอนแรกนะเอวประมาณ26อ่ะพี่เนย ลดไป2 เซนเลยเอ้ย2 นิ้วหรือ2 เซนวะ2 นิ้วป่ะ คือแบบ
สองนิ้ว
วันเองอ่ะ
เอาไอ
ก็
จะทำบ้าง
กินแบบ กินตอนเช้า หลังออกกำลังกายหลังๆเนี่ยแบบหลังออกกำลังกายเพราะว่า มากแล้วก็ ตอนเช้ามันไม่หิวแต่ว่าหลังออกกำลังกายหิวมาก ก็เลยจะกิน แล้วก็กินข้าวเที่ยง
แต่ว่าพี่อะ
นะคะ
แต่ว่าพี่อะพังมากเพราะว่าคุณยายมาที่บ้านเห็นไอจีป่ะมีแต่ขนมอ่ะพังอ่ะ ตอนนี้ก็เลยกลับมาเริ่มใหม่กะว่าจะแบบกิน Kimberlite แทนมื้อเย็นให้ได้
แต่ถ้าใครทำได้นะกิน Kimberlite แทนมื้อเย็นอ่ะคือแบบมัน firm เร็วมาก
มันเร็วมากถ้าออกกำลังกายด้วย
ถ้าทำได้
สามีบอกว่าใช้ Wi-Fi ดู
อ้าวทำไมตอนนี้มีแต่คนบอกว่าคิมเสียงตะกุตะกัก อ้าวแม่หาย ฮัลโหล
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
อ้าว ทำไมสัญญาณประเทศไทยมันเป็นแบบนี้
นี่มันได้ยังอ่ะ นี่พี่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ซื้อแบบ300 เมตรเลย จริงๆ เอาคนอื่นเขา
ได้แล้วได้แล้ว
ทำไมป้าไม่อัปเดตให้หนูเนี่ยมันจะได้คุยกันแบบดีๆ ป้าใส่น้ำแข็งให้หน่อยค่ะ
โอเค อ่ะลองวางดูอีกรอบ
นี่เรา อ่านคอมเมนต์ซิมีใครถามอะไรเกี่ยวกับเราไหม เดี๋ยวจะโชว์รสชาติของเราที่เรามีขายทุกวันนี้ก่อน ที่มีพร้อมทุกสี่รสชาติเรามี3รสชาติค่ะแต่ว่าจะมีอันรวม น้องคิมชอบรสไหนที่สุด
มันก็อร่อย ทุกรสชาติเลยอ่ะแล้วก็มันได้
ใช่
ต่างกันนะคือมันแล้วแต่เลยอ่ะถ้าสมมติว่าก่อนออกกำลังกายก็จะกินเป็นตัว บานาน่าเพราะว่าจะช่วยเร่งระบบเผาผลาญได้ด้วยทำให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น
ทุกคนเคล็ดลับง่ายๆเอาไปดื่มแทนมื้อเช้าก็ได้บางทีไม่มีอะไรกินก็กินแทนมื้อเช้าไปเลยกล้วยลูกหนึ่ง
จริง
ว่า พี่ดูขายของไหม
<laughs> ไม่หรอก อ่ะเอานี่มาวางด้วยอ่ะ
ไม่ดูขายของเหรอ นี่ใส่น้ำแข็งมาแล้วรสชาติใหม่ เพราะว่า
อ๋ออยากชิม อ่ะ
ถึงไม่กินรสเก่ารู้ไหม เพราะว่ากินไปแล้วเมื่อเช้า ตอนนี้ต้อง2 ซองแล้วเพราะอ้วนขึ้นน่ะคุณยายมาพี่อ้วนขึ้น3 กิโล ช่วงนี้ก็จะไม่
3 กิโล
3 กิโลบ้ามาก อาทิตย์ละ1 กิโลเพราะอาหารใต้มันต้องกินข้าวเยอะอะ
โอ้ยเข้าใจ อานาสู้ๆนะคะ
เอาเคล็ดลับน้องคิมไปใช้เดี๋ยวจะลองไม่กินเนื้อสัตว์ดูนี่สั่งชาบูพี่หญิงมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรกินไปก่อน
กินไปก่อน
แต่ว่าจะบอกว่าการที่เราแบบ ไม่กินเนื้อหมูกับเนื้อเนี่ยในช่วงที่ลดความอ้วนมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาด กรดอะมิโนนะคะเพราะว่าใน Kimberlite เนี่ยคือมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบเลย
ใช่ค่ะ อีก ถึง5 ชนิด ด้วยแล้ว
อืม
ชาติใหม่ของเราเนี่ยจะบอกว่าเป็นโปรตีนพืชล้วนเราคิดค้นกันมานานแล้วคนที่ดูแลสูตรให้เราอะค่ะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการโดยตรงนะทุกคน เก๋ๆมากแล้วก็มีข้อมูลโภชนาการครบถ้าใครยังไม่เคยทานนะคะแนะนำให้ทานกล่องรวมนี้ไปก่อนวันนี้แม่เอาโปรมานะน้องคิมใจนะเพราะแม่เตรียมงานมา เอามาให้ทุกคนค่ะ
ปริ้นมาแบบขนาดนี้เลยเหรอ
ปริ้นมาเมื่อกี้นี่แหละ เพราะว่าครั้งที่แล้วหาก็คือ ทุกคนจะถามอยู่นั่นแหละโปรอะไรโปรอะไรโปรอะไร ฉันเลยปริ้นเลยจ้า แบบนี้ค่ะ แล้วก็
เปิด นี่ค่ะโปรนะคะ1กล่อง699 บาท2กล่อง 1,390 บาท แล้วก็มีแถมด้วยใช่ไหมคะ มีแถมแก้วแช่1ใบ
นี่ค่ะ ใช่เราจะค้าสีให้ เราจะค้าสีไปให้นะคะแล้วก็ถ้าซื้อ4กล่องนี่คือทานได้เดือนหนึ่งคุ้มมาก 2,690 แล้วก็แถมถุงผ้า เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะ ถุงผ้านี้ ดีมาก
เออ ผ้าเนี้ยน้องยังไม่ได้เลยนะ ลูกค้าได้ก่อนน้องอีกแล้วอ่ะ
แล้วเหรอ
ยังไม่ได้
จริงเหรอถ้าซื้อ4กล่องเนี่ยมันกินได้เดือนหนึ่งใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็จะได้4กล่องลงไปอย่างนี้ ใส่ไปเลย4กล่อง จะเลือก ได้เลยนะคะเราก็จะได้รับ กระบอกเชคหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้รูปน้องคิมแบบว่า คละไปให้แบบน่ารักน่ารักอีกหนึ่งคือว่าเซตนี้เก๋มาก เซตหนึ่งเดือน 2,690 ส่งฟรี ถูกมากเป็นโปรไลฟ์เท่านั้นนะคะโปรนี้จะมาแค่เวลาเนยไลฟ์กับน้องคิมเท่านั้น แล้วสั่งซื้อยังไงนี่เลยค่ะปกติกล่องนึงเนี่ย890 บาท ทุกคน
นี่เราลดให้มากเลยนะเนี่ย
<laughs> ครั้งที่แล้วไงลูกค้าถามวนไปมาไว้แล้ว ที่ปิ้นเลยจ้าอย่างนี้ ของแถมเยอะ
เราก็ไม่ได้บอกลูกค้าล่วงหน้าด้วยเพราะว่าเป็นการเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับคนที่ดูไลฟ์ในวันนี้เท่านั้นที่จะได้โปรนี้ต้องรีบซื้อเลยนะคะเพราะว่าคุ้มมาก
คุ้มจริง ยิ่งถ้าแบบว่าตั้งใจนะคะเดือนหนึ่งเนี่ย 2,690 เนี่ยได้ทั้งถุงผ้าทั้งแก้วครบแล้วก็ รู้เรื่องเลยนะ ลดเลยแทนทานแทนมื้อเย็นให้ได้นะคะ
ใช่ แต่จริงๆมันก็อิ่มนะ
หรือ ที่รู้สึกว่าแบบ ที่รู้สึกว่า ดีกว่าไปกินพวก อะไรที่มันหวานของหวานอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราไม่กินอะไรจุกจิก
ใช่แล้วมันแค่120แคลเท่านั้นนะปกติข้าวเย็นเรากินกี่แคลอ่ะ โอ้ <laughs> เรากินเยอะมากเลยนะ
วันนี้พี่กินชาบูเซตหนึ่งก็ประมาณ สัก500-600 แคล เอาพี่ชอบกิน
แต่ชาบูก็จริงอ่ะนี่อยากกินเลย
เอาใบไม้มาจากไหนเนี่ย ทุกคนสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ โปรเนี้ยมันจะมีเฉพาะเวลาเนยไลฟ์กับน้องคิมเท่านั้นเลย มันไม่มีโปรนี้อีกแล้วเลย ถุงผ้าน่ารักอยากอวด มันใส่ของได้เยอะมากน้องคิม น้องคิมยังไม่ได้
ยังไม่ได้
มันใส่ของได้เยอะมากอ่ะ ดูดิ
น้องอยากได้อ่ะพี่หญิงพี่หญิงดูรู้ว่าพี่หญิงดูไลฟ์อยู่ส่งมาด่วนค่ะ
ไปฟิต ไปเปอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย มันคือทุก
โอ้ชอบมากผ้านี่เป็นโรคจิตมากถุงผ้านี่คือมีเต็มบ้านเลยอ่ะ
น่ารัก
ชอบ
น่ารักมาก ใส่ได้จุเวอร์ ไปซุปเปอร์ได้หมดเลยค่ะทุกคน
โอ้ ค่าส่งเท่าไหร่ไม่มีค่าส่งนะคะ
แล้วก็บอก สีหรือยัง
อะไรนะคะ
มีครบทุกสีหรือยัง
นี่ ครบแล้ว
นี่ เราจะค้าไปให้นะคะสำหรับคนที่ซื้อ2กล่องก็จะเหลือ 1,390 แล้วก็ทุกเซตเนี่ยส่งฟรี จะมาบอกโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน เอ้ย
กลับหัว
ผิดด้านอีกละอ่ะ โป๊อีกละอ่ะ แอด Kimberlite ไปเลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าใครที่รอรสชาติใหม่ต่างๆ ก็ add ไปก่อน โปรนี้มีแค่ในไลน์นะคะ ไม่มีใน broadcast ไม่มีใน IG Facebook ไม่มีเลย มีแค่ในไลฟ์ของเราสองคนเท่านั้น
แก้วรุ่นเดิมมีไหมอันนี้แก้วรุ่นใหม่น่ารักกว่าเดิมค่ะ
น่ารักมากอันนี้
เอา ค่ะสำหรับ2กล่องแล้วก็สำหรับ4กล่อง
อันนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ ไม่ได้เป็นแบบพวกแคปซูลลดน้ำหนักอะไร อันนี้ก็จะเป็นแบบเพื่อสุขภาพเลย เป็นโปรตีนที่ดีกับร่างกาย
มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเสียสมาธิหมดเลย
ดูอยู่เนี่ย คนข้างหลังเนี่ย
ไปละไปละนางไปละ อะไรนะคะ เอาต่อค่ะ ก็คือถ้าซื้อ2กล่องนะคะ เราก็จะแถมแก้วเชคไปนะคะ แล้วก็ถ้า4กล่องก็จะแถมแก้วเชคแล้วก็มีถุงผ้าด้วย
แถมเยอะ แล้วก็มีรูปพร้อมลายเซ็นน้องคิมด้วยทุกเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อ1กล่อง2กล่อง4กล่องก็จะมีรูปน้องคิมน่ารักแบบนี้แล้วก็มีลายเซ็นด้วย
ใช่คิมเซนแบบมือหงิกเลยจริงๆ
เห็นแล้ว เพราะว่ามันเยอะมากพันพันใบอะ ลูกค้าขอนะคะ
เป็นเองกับ
ลูกค้าขอ
คน
นี่ทุกคนอย่าลืมไปนะคะ ไปสั่งกันได้เลย วันนี้เท่านั้นนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไลฟ์ของเราไปแปะไว้หน้า IG นะจ๊ะ
นี่มีคนถามว่าในหนึ่งกล่องมีกี่ซองเอามาบอกใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะในหนึ่งกล่องนะคะหมด7ซองค่ะที่จะรวมรสชาติก็จะมี กีวี2นะคะ2ซองแล้วก็มี mixed berry 3ซองซึ่ง mixed berry เนี่ยจะกลูตาไทโอนด้วยนะคะเรื่องผิวพรรณด้วย กินตอนเย็นจะช่วยซ่อมแซมทำให้ผิวว่าแบบดีในช่วงเวลาที่เรานอนด้วยแล้วก็อันนี้นะคะก็คือรส banana ก็จะมี L-carnitine ด้วยค่ะช่วยเร่งระบบเผาผลาญของเราด้วยค่ะ
หนึ่งกล่อง
ก็จะมีทั้ง
ก็มีโปรตีน14 กรัม
ใช่แล้วค่ะ โปรตีน14กรัมอิ่มอยู่ท้องสุดๆค่ะ กรุณาแจ้งนะคะทานวันละกี่ซองคะ ทานได้วันละซองค่ะ
ได้ถึงวันละ2 ซองเลยค่ะแต่ถ้าเป็นผู้ชายก็มากกว่านั้นได้เลยนะเพราะผู้ชายมันต้องการโปรตีนเยอะ
ใช่ ค่ะผู้ชายต้องการโปรตีนเยอะกว่า จะว่าไปก็เช็คเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะคะ โอ้ยวันนี้สีอะไรเป็นสีมงคลวันนี้สีฟ้าเป็นสีมงคลค่ะเราก็จะ
เดี๋ยวนะน้องเดี๋ยวนะ จะได้ทำโปรตีนมันทุกสีเลยเผื่อคนที่ดูเรื่องนี้ก็จะ เอามาทีละสี
อันนี้ค่ะเราก็จะเลือกสีฟ้านะคะ กินรสอะไรดีกินรส mixed berry แล้วกันนะคะเพราะว่า เราอยากจะช่วย ซ่อมแซมผิวพรรณของเราด้วยนะคะ
ตอนเย็นมากๆเลยเพราะว่า มันเป็นพวกนี่ก็เป็นคือสารสกัดจาก ผลไม้โดยตรงอะค่ะหรือคือเราใส่ผลไม้แบบ mixed berry ไปด้วยแบบนี้
มีวิตามินแบบ premix แบบดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยนะจะบอกให้จากอังกฤษ
เราได้รางวัลทุกคนเราลืมอวดเราชอบลืมอะไรที่เราควร เราได้รางวัล มีวิตามิน A D3 B12 โหเยอะมากเลย เต็มๆเลยสารสกัดจากชาเขียวรสองุ่นเกรปฟรุตบลูเบอรี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ เบอรี่กลูตาไทโอนอันนี้มีกลูต้าด้วยนะคะ ช่วยเรื่องผิว
เรื่องผิวใส
แล้วก็
นี่ละลายแล้ว
ย้ำโปรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะระหว่างน้องคิมเช็คไปแม่จะทวนโปรให้อีกครั้งหนึ่งก็คือ1กล่องค่ะปกติเนี่ยกล่องละ890นะ เฉพาะคนที่ดูไลฟ์เรานะคะก็จะเหลือ1กล่อง690แต่ถ้าซื้อ2กล่องนะคะ 1,390 ก็จะแถมกระบอก shake แบบคลาสสีไปให้1แต่ถ้าใครซื้อ4กล่องก็จะเหลือ 2,690 มีกระบอก shake 1นะคะแล้วก็มีถุงผ้าใหญ่โตมโหฬาร Kimberlite แบบนี้ให้แล้วก็ทุกเซ็ตทุกกล่องซื้ออะไรก็ได้ก็จะมีลายเซ็นน้องคิมเฉพาะในไลฟ์นี้นะคะ อย่าลืมค่ะ add เลยค่ะที่ LINE @Kimberlite แบบนี้นะคะ
add กันเลยนะคะ วันนี้วันเดียวเลย แล้วก็สูตรของเราเนี่ยคือมันเลิศจริงๆ เพราะว่าเราใช้เวลาในการแบบทดลองมานานมากเป็นปีเลยค่ะ กว่าจะออกตัวกล่อง อันนี้ตัวที่มี3รสชาตินะคะ แล้วก็สำหรับรสชาติใหม่เนี่ย เราก็ลองกันเป็นปีอีก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าเรามีแบบคุณหมอช่วยดูเรื่องโภชนาการด้วย แล้วคุณหมอเนี่ยก็คือจบจากอเมริกาด้วย ซึ่งแบบ ไว้ใจได้เลยนะคะ ก็คือทุก
ที่ โคตรเก่งอะบอกเลยแล้วเป็นหมอที่เกี่ยวกับแบบพวก anti aging ด้วยอะ ทำยังไงให้เราไม่แก่ สวัสดีครับพี่คิมก่อน
แต่
ไม่เอา ตัวอะไรเล่า ไอ้หมานี่อายเขา
อะไรอะข้าวเต็มปากเลย
ไปก่อนกินกล้วยไม่ต้องอ้าปากอายเขาไม่ได้มีแต่พี่คิมนะ กล้วยมีพี่ๆเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยครับอันเนี้ย
3,000 กว่าคนเอง
ครับ อย่าลืม ลูกมาแล้วลูกมาแล้วทุกคนอย่าลืมไปโปรนี้ดีมากค่ะสำหรับการเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพแล้วก็ควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักที่เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่ทำลายสุขภาพอะ คือมันมีแต่ของมีประโยชน์
ใช่
ก็วิตามินคือไม่ต้องกลัวเรื่อง side effect อะไรเลยค่ะเพราะมันไม่มีเกี่ยวกับอะไรลดน้ำหนักเลย มันเป็นแบบโปรตีนวิตามินผักผลไม้แค่นั้นเลยค่ะ
ใช่แล้วเมื่อกี้มีคนถามด้วยว่ามีน้ำตาลไหมจะบอกว่าน้ำตาลเนี่ยก็คือมาจากผลไม้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยแหละ
ค่ะเป็นไม่ใช่
ก็
น้ำตาล ที่เสียสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าคิมเองเป็นคนที่ไม่กินน้ำตาลเยอะเหมือนกัน
ไป ใช่แล้ว ตาจากผลไม้คือ ไม่เสียสุขภาพค่ะ
อะไรที่เรากินทุกวันเราก็ต้องมั่นใจอะเนาะว่ามันก็คือจะดีจริงๆเพราะมันเข้าร่างเราทุกวันเลยอะ
ใช่แล้ว
ต่อย
อ๋อแล้วพี่สาว
สั่ง
นอกพี่จะเอาไลฟ์เนี้ยไปแปะตรงหน้า IG ได้ปะ
ไลฟ์วันนี้เหรอคะ
ใช่
เอาอีกแล้วเรานี่มัน low tech จริงๆเลยอ่ะ
เออว่ะ
ทำไม่เป็น
เดี๋ยวพี่ไปโทรหาอินเทอร์เน็ตเลยนะหลังจากว่าหาน้องคิมเสร็จนะพี่จะโทรเป็นพันเมกเลย จะสั่งแบบ อ่ะนะเราจะได้คุยกันแบบไม่ติดขัดช่วงนี้เราคงต้อง work from home ไปอีกสักพักหนึ่ง
ใช่ อ่ะมีแต่
โอเค ไปแล้วลืมไปทุกคนอย่าลืมไปสั่งกันนะคะ @Kimberlite เลยโปรดีมากเวอร์เฉพาะเวลาเราไลฟ์เท่านั้นเลย
add กันนะคะ ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวตอน ใช่ขายของเสร็จ
โอเค รีบไปดูแลลูกต่อใช่ไหม
มันวนเวียนอยู่แถวเนี้ยสองคนเนี้ยวนอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
คิม ที่จะทำยังไงอยากจะมาลง IG บ้างจะได้บอกทุกคนใน IG เราว่าวันนี้เรามีไลฟ์
อ่ะถามคนดูเลยดีกว่าค่ะ ว่าคิมควรจะต้อง save ยังไงอะคะ ที่จะเอาไปลงในเพจได้ <laughs> ทำไม่เป็นน่ะ <laughs> ทำยังไงดี เดี๋ยวเราต้อง ถ้าเรา save มันจะเข้าเครื่องเราเลยไหมคะ
น้องคิมเป็นคนไลฟ์พี่ว่ามันเข้าเครื่องน้องคิมแต่มันจะเข้าเครื่องพี่ไหมอยากรู้
ก็ ต้องส่งทางไลน์เหรอ ไม่รู้ว่า เดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
ลอง save ดูแล้วส่งให้พี่ด้วย ทำไม่เป็น
โอเคได้ ทุกคนรีบไป add ไลน์กันนะคะ
ตอนไลฟ์
โปรโมชั่นสำหรับวันนี้วันเดียวเลย
ค่ะเพื่อสุขภาพกันล้วนๆในช่วงนี้นะคะเราต้องแบบอยู่บ้านแบบสุขภาพดี แข็งแรง
ใช่
ไปนะคะทุกคน
ใช่ อยู่บ้านอย่าพังกันนะคะ
อย่าพังกันนะคะ บายเนาะ
บ๊ายบาย
นี่ตอนจบไลฟ์เลือกกด save ก่อน แล้วพี่
ยังไงอะเดี๋ยวกันนะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
โอเคเดี๋ยวลองดู โอเค โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ ปุ่มเยอะไปหมดเลยอะ